ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม วันนี้ปากันแรงๆ เย็นๆ นะครับ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะครับที่ตกแต่งคันนา วันนี้ตกแต่งคันนาโคกหนองนา <laughs> อ่ากำลังตกแต่งนะครับ เพราะว่า อ่าตอนเช้าบอกว่างอ่ามาตอนแรงๆนะครับ ตอนเช้ามีงานอยู่ อ่าวันนี้ก็เลยต้องมาตอนเย็นๆนะครับ ตกแต่งโคกหนองนา อ่านี่ตกแต่งคันนามัน อืม ก็ ตอนนี้ก็แต่งมาได้น้อยหนึ่งแล้วครับ เหลือน้อยหนึ่ง <laughs> นาไม่เยอะนะครับ อืม ก็ค่อยๆเรียนรู้นะครับ การทำงานของแบ็คโฮนะครับ อ่า Bobcat E อ่า ห้าห้า Z นะครับ อ่า วันนี้ก็ อ่า จะต้องเพื่อหูใจกับ อ่า E ห้าห้า Z นี่ให้ได้นะครับ อ่า ต้องเร็ววันเนาะ <coughs> ครับ ก็คือวันนี้นะครับผมทำ อ่า ตรงนี้นะครับ นะ <laughs> อ่า บอกให้งาม อ่า ก็ ก็ฝึกทำอะครับ อ่า ลองฝึกทำไปก่อน คันนา นะครับ ช่วงนี้ อ่า ก็ไป ปึ๊บ นะ อ่า ทำเหลือไปน้อยนึงนะครับเนาะ อ่า จากตรงนี้มานี่นี่นี่ อ่า ทำน้อยหนึ่งครับ อ่า เดี๋ยวคงจะเสร็จแล้วครับ อืม อ่า อีกน้อย อีกน้อยนะครับ อืม ค่อยๆคิด ค่อยๆทำไปเนาะ อ่า การตกแต่งนี้มันก็จะ ถ้าอู้ถึงว่าที่เปิ้นแบ็คโฮที่เปิ้นเป็นแล้วก็คือใช้ อ่า ฝีมือนี่เนาะ ของเฮานี่ โอ้ย ยังว่าใจฝีมือเตื้อนะครับเนาะ อ่า คือต้องใช้ความคิดต้องใช้ความคุ้นเคยเยอะเนี่ย อ่า การทำงานของเฮานี่ แบ็คโฮนี่เปิ้นบอกว่า สองถึงสาม ปี นี่คือเบื้องต้น <laughs> โอ้ อ่า สองถึงสาม ปีนะครับ อ่า วันนี้ผมไปเจอกับ อ่า เซียน อ่า คนหนึ่งนะครับ ในหมู่บ้านเขาเนี่ย โอ้โห ที่ทำงานมา เกี่ยวกับแบ็คโฮเนี่ยมาเป็นสิบสามปีละ อืม เพื่อนนะ อ่า คนนี้เนาะ อ่า เพื่อนก็บอกว่า โอ้ย แบ็คโฮนี่นะ หมาบดีนี่ อ่ เฮียนหูบัดจบว่ะ <laughs> เฮียนหูบัดจบเออจริงอยู่ครับมันมาเรื่อยๆ อ่าบึดอันหนึ่งบึดอันหนึ่งอยู่ฮั่นนะไอ้ล่ะ อ่าเฮียนหูบ่ค่อยจบ อ่าขนาดเปิ้นทำมาจะเป็นสิบสามปีแล้วนะ อ่าเกี่ยวกับ ขุดรถรถขุดนะอยู่บนรถขุดโดยตลอดนะครับเนาะ อ่าอันนี้ก็ เขาก็ฟังเปิ้นก็ว่าอย่าขอคำแนะนำจากเปิ้นว่าว่าต้องมาฝึกเอาเองอ่าเขาจะได้รู้ ว่าเขาจะ นี่ตรงไหนเพราะว่าพวกเนี้ยมันจะ ยุบมือสอนแต่แต่มันมันเป็นไปบ่ได้มัน <laughs> มันมันมันบ่ค่อยเป็นมันมันเป็นไปบ่ได้เนี่ยเพราะว่าใช้ยุบมือสอนแต่แต่น่ะ อ่ามันก็ต้อง อ่า ใช้ทักษะของตัวเองนะครับหรือว่าลักจำของคนอื่นมานะครับ อ่า บัดเดียวยังดีเนาะยังพอมี YouTube เพื่อเราอ่าศึกษาพอกอยทำเยอะอ่า แต่เขาก็ อ่าก็เรียนตัก YouTube พ่องอ่าหลายๆท่านหลายๆอาจารย์ที่เขาก็ ที่ผมศึกษานะครับ ศึกษาจากอาจารย์หลายๆท่านที่เพิ่นฮ้องว่าเป็นสิบ สิบปีเพิ่นฮ้องว่าอาจารย์แล้วเหรออ่าขุดครับแบคโฮเนี่ย <laughs> สิบปีสามปีนี่เป็นอาจารย์ละอ่าเขาจะฮ้องอาจารย์อาจารย์นะ อ่าอย่างเฮานี่อนุบาลอนุบาลเตรียมอ่ะเตรียมอนุบาลอ่ะอย่างเฮาเนาะ เออเพิ่นฮ้องว่าเตรียมอนุบาลอยู่อืม กำลังฝึกกอไก่ขอไข่ อ่าอย่าไปสะเอะ <laughs> เออ แต่หรอ ก็จริงๆการทำงานนั้นมันมันมีภัยเหนือภัยอะเออวันถ้าฝีมืออ่าเติงเนาะอ่าจะกี่ปีก็แล้วแต่นะครับเนาะ อ่าถ้าอยู่เป็นสิบสามปีถ้าเปิ้นบ่พัฒนามันก็คือแค่นั้น อ่า คืออยู่อนุบาลนะอาจจะอ่านประเดี๋ยวเตรียมอนุบาลนะอ่านนั้นอังกฤษได้อ่ะ หลานผมนี่เนาะอ่าแต่ก่อนอนุบาลเนี่ยโอ้เรียนอังกฤษได้อ่ะอ่า แล้วก็เฮาแต่ก่อนนี้ปสี่ปห้าปหก ผมนี่ตึกปหกนะ อ่าตึกปหกอ่ะ อ่านอังกฤษ อ่าเฮียนตึกอ่าเปิ้นสอนอังกฤษ อ่าแต่แต่น่ะคือเริ่มปห้าเนาะ อ่าเริ่มปห้าไป อ่า ก็อ่านมาได้อ่ะยังได้ก็ได้อ่ะเนาะเออเป็นละอ่อนนะเขาบอกค่อยจำสิจำบอกค่อยดี <laughs> มันก็เหมือนกันนะครับว่าเออยังเขาการทำงานเหมือนกันนะครับยังมาเดียวนะ อ่าถ้าโมอี้นะเขาก็ว่าถือว่า อ่า อนุบาลหรือว่าก็ฝึกหัดเนาะกำลังทำความคุ้นเคยกับเครื่องไม้เครื่องมือ อ่าก็อยู่ที่ว่าเราจะพัฒนามากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่เราอะกำกำนะครับเนาะ อ่าอันนี้ อ่า ก็อยู่ที่การทำงาน การเข้าใจเนาะ อ่า บอกว่าเขาน่าจะเข้าใจมากน้อยแค่ไหน อืม ก็ลองดู อ่า จะศึกษามันไปมากน้อยแค่ไหน อยากะ อ่า ก็ลองทำไปครับผม อ่า อยู่วันๆว่างมากับมาครับ แรงๆแบบนี้ว่างก็เข้ามาทำ อ่า เข้ามาศึกษา แบ็คโฮของเขามันมีนี่อยู่แล้วอย่า อ่า เขาก็มาศึกษาดูกับ นะครับ อ่า ก็ วันนี้ครับกับหลายๆท่านก็มีการสอบถามผมเข้ามาเป็นได้พ้องขับรถแมคโครเป็นหรือยัง <laughs> โอ้โหใจเย็นๆ <laughs> ห้องโทรหาผมนี่ใจเย็นๆครับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับผมเป็นได้พ้องม่วนกอเพิ่นว่า <laughs> ถ้าจะม่วนเนาะเนาะ อ่าบางคนอ่าอยู่ภาคเหนือนั่นแหละอืมหัน อ่าทักทายผมมาอยู่ภาคเหนือเขานี่แหละ อืมมีภาคกลางมีอีสานยังมีครับผมอ่ามีเพื่อนๆอยู่แถวภาคอีสานนะครับ อ่าเคยติดตามตอนนั้นคิดติดตามในเรื่องของอ่าผมทำโคกหนองนาและเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อก็ติดตามบางคนติดตามในเรื่องของป่า <coughs> อ่าเป็น อ่าเรื่องปลาอ่าปราดอ่าปราดชาวบ้านปราดป่าเนี่ยเนาะอ่าเพื่อก็มีติดตามอ่าแล้วก็เพื่อก็ถามว่าเอ้ามาเดียวอะยังมาเป็นแมคโครเห็นล่ะ <laughs> ติดตามเขาก่อนนั้นแล้วเรื่องป่าเรื่องอย่างบาอัปเดตละกาอ่าอัพครับ ผมทำอยู่เรื่อยๆอ่าแต่ว่าตอนนี้ผมขอโอกาสอ่าฝึกแบ็คโฮไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมอู้นั่นแหละผม จะทำหลายๆอย่างอ่าบัได้ซื้อแบ็คโฮมาไว้อ่าไว้ขุดดินอย่างเดียวเนาะอ่าไว้ขุดดินธรรมดาอย่างเดียวอ่าเอาอีทำธนาคารน้ำใต้ดินเอ่ยอ่าทำโคกหนองนาเอ่ยอย่า มันหลายอย่างเนาะเอออันนี้มันเป้าหมายเฮามันแบบจะว่าซื้อมาก็เพื่ออ่าตั้งดินตั้งดินใส่รถตั้งดินใส่รถที่มันใจนะครับเนาะ อันนั้นก็แบบจะเป้าหมายอ่าของเฮา เป้าหมายของเฮาก็คือตกตกแต่งแต่งอ่ะลองเนี่ยฝึกแต่งไปอะกะ อ่ามันจะได้แค่ไหน อ่าได้แค่ไหนก็ ฝึกไปเนี่ยกะ เนี่ยนะครับผมก็อยากจะ อ่าฝึกหัด มันเป็นของ มันไม่ใช่ว่าของใหม่อันของสำหรับในสายตาของเขาเนาะอ่ามันเป็นใหม่ในในชีวิตของเขา <laughs> สายตาเขาเนี่ยเขาหันมาเมินละเรื่องของแบ็คโฮนะแต่ อ่าในชีวิตประจำวันเขาที่เขาจะขึ้นขับมันเนี่ยมันเป็นของใหม่แท้ๆเลยผมอู้ตรงๆนะครับเนาะ <laughs> เออบอกหูจะว่าอย่างใดนะครับ ใหม่สำหรับเฮาแท้ๆเลย อ่า ก็ซื้อมาก็ได้ขับเห็นตอนเนี้ย อืม ได้ลองเห็นตอนเนี้ยเนี่ย ถ้าอันเขาก็จะบอกหูว่าเป็นลองของไผ่อะครับเนาะเปิ้นกับบัจจะคือจะลองกันได้ง่ายๆเนาะของอีเนาะ เออรถมีฮันเนอร์ไปลองกันว่าเนี่ยมันเปิ้นกับบ่คือลองกันนะ <laughs> ถ้าบ่ได้ไปเป็นคนงานของเปิ้นบ่ได้ไปทำงานเนี่ยนะเปิ้นกับบ่ได้ให้เขาลองนะครับ ถึงเขาจะ เป็นอะไรอย่างก็แล้วแต่ เออ ใครเป็นขนาดอะเปิ้นก็บ่ใช่ให้เขาลองนะครับมันจะสอนกันได้ง่ายๆเขาบ่ใช่สอนเขา อ่า นะ <laughs> นะเขาก็ต้องเรียนรู้เอาเองไงกันอย่างที่ผมว่านั่นแหละ ครับ ก็ ก็ยังว่านั่นนะก็เขา เมื่อ เกิดมาเป็นคนแล้วเนาะ เอ่อดิ้นรนกันไป อืม ดิ้นรนกันไปผมก็ว่าเป็นกำลังใจให้หลายๆท่านนะครับที่บางท่านเปิ้นตกงานกันเนี่ยเออก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ว่า เอ่อเราต้องดิ้นรนนะครับดิ้นรนในชีวิตประจำวันของเราเราอย่าไปท้อนะครับ บ่ต้องท้อนะครับ อ่า อ่าคนที่เปิ้นสู้เนี่ยคนที่เปิ้นระดับที่เปิ้นเออเปิ้นมีเงินมีทองแล้ว นั่นอ่าก่อนหน้านั้นนะเปิ้นสู้กันขนาดอ่ะ <laughs> บ่ใช่ธรรมดานะครับผมเนาะอันนี้ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านในยุคโควิดแบบนี้นะครับบางท่านตกงานนะครับเนาะ อ่าในคลิปนี้ก็อยากจะ อ่าท่านที่ชอบและมีสนใจนะครับในเรื่องนี้ถือว่าคลิปนี้มีประโยชน์ทำคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ผมกำนะครับเนาะอ่าจะไว้เป็นกำลังใจที่การฝึกหัดและก็ทำงานและก็ทำคลิปต่อไปภายภาคหน้าอ่าไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะเอาไว้เป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆท่านเนาะและก็แรงบันดาลใจให้กับตัวเก่าตัวเองสำหรับวันนี้ครับผมรุจิChannel นะครับก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับพอรับชมในคลิปของผมหลายๆคลิปแล้วก็มีการคอมเมนต์เข้ามานะครับก็ขอขอบคุณนักๆครับสำหรับวันนี้รุจิChannel ครับนำรายการนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม